ภาพรวมของระบบ DPIS ในส่วนของ System Configuration หรือภาพรวมของระบบ DPIS มีองค์ประกอบ 3 ส่วนคือ 1. DPIS Web Server หรือคอมพิวเตอร์แม่ข่ายที่ติดตั้งโปรแกรม DPIS ซึ่งให้บริการผ่านทั้งแบบ Intranet หรือเครือข่ายเฉพาะภายในองค์กร โดยเครื่องผู้ใช้งานเรียกว่า DPIS User สามารถเข้าถึงได้ โดยเชื่อมโยงผ่าน LAN WAN Wireless และแบบอินเทอร์เน็ต คือ เครือข่ายเชื่อมต่อทั้งภายในและภายนอกองค์กร สามารถเข้าถึงระบบได้จากทุกๆที่ เช่น ที่บ้านหรือหน่วยงานส่วนภูมิภาคและทั่วทุกแห่ง โดยมีระบบ Firewall และระบบ IPS ซึ่งเป็นระบบต่อต้านการบุกรุก เพื่อป้องกันการเจาะข้อมูลจากภายนอกครับ 2. ฐานข้อมูล หรือ Database สำหรับ DPIS เวอร์ชัน5.0 เป็นฐานข้อมูล Oracle โดยภาษาที่ใช้ในการพัฒนาคือ PHP เป็นภาษาที่นิยมกันทั่วโลก 3. ตัวโปรแกรม DPIS ซึ่งจะมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องครับ ในภาพรวมแล้ว โปรแกรมระบบ DPIS มีองค์ประกอบดังนี้ ตั้งค่าระบบ โครงสร้างส่วนราชการ ตำแหน่งข้าราชการ ลูกจ้าง ข้อมูลบุคคล และประวัติ จัดทำคำสั่งต่างๆ ประเมินผลการปฏิบัติราชการ บริหารค่าตอบแทน สลิปเงินเดือน ออกรายงาน ถ่ายโอนข้อมูล สอบถามข้อมูล และการประชาสัมพันธ์ข่าว โปรแกรม DPIS มีลักษณะของสารสนเทศที่ดี ดังนี้ครับ 1. ถูกต้อง ครบถ้วนสมบูรณ์ 2. ประสิทธิภาพ 3. สอดคล้องกับงาน 4. ทันเวลาและพร้อมใช้ 5. ตรวจสอบได้ 6. เชื่อถือได้ 7. ยืดหยุ่น 8. นำไปใช้ได้ง่าย แต่สิ่งสำคัญที่จะทำให้ระบบ DPIS มีลักษณะของสารสนเทศที่ดีได้ ต้องขึ้นอยู่กับคน คือผู้ที่นำเข้าข้อมูลนะครับ เมื่อนำโปรแกรม DPIS มาใช้ในกระบวนงานการบริหารทรัพยากรบุคคลด้วย ส่วนราชการต่างๆ จะได้ประโยชน์ 2 ด้าน คือ ด้านการช่วยในการทำงาน 1. ช่วยในการกำหนดกลยุทธ์และแผนปฏิบัติการ 2. ช่วยให้ได้สารสนเทศทันเวลา 3. ช่วยตรวจสอบผลการดำเนินงานได้ 4. ช่วยวิเคราะห์สาเหตุของปัญหาและหาวิธีแก้ไข 5. ช่วยลดค่าใช้จ่าย เพราะเป็นระบบที่สำนักงานกพ.พัฒนาสำหรับหน่วยงานราชการในสังกัดข้าราชการพลเรือนสามัญ ด้านการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน 1. เพิ่มประสิทธิภาพในการสื่อสาร 2. เพิ่มการบูรณาการทั้งฝ่ายผู้ใช้และผู้ให้บริการสารสนเทศ 3. เพิ่มประสิทธิภาพในการตัดสินใจ 4. เพิ่มความสามารถในการผลิต 5. เพิ่มโอกาสและขยายฟิลทาง